Hallo zusammen เรียนภาษาเยอรมันกันค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง Partizip Perfekt กริยาอดีต มาฝึกผันกริยากันต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ข้อแรกเลย Verb ที่เขาให้มาคือคำว่า machen นะคะ ที่แปลว่าทำ รูปอดีตจะผันเป็น gemacht ประโยคเต็มก็จะได้ว่า zweitausendzehn habe ich eine Reise nach China gemacht เมื่อปี สองพันสิบ เนี่ย ฉันเดินทางไปท่องเที่ยวที่ประเทศจีน ประโยคถัดมานะคะ Verb คือคำว่า teilnehmen ที่แปลว่าเข้าร่วม รูปอดีตก็คือ teilgenommen ประโยคเต็มจะได้ว่า Ich habe an einer Gruppenreise teilgenommen ฉันเนี่ยไปเข้าร่วมกรุ๊ปทัวร์ Verb ตัวถัดมาคำว่า fliegen ที่แปลว่าบินนะคะ รูปอดีตคือ geflogen ประโยคเต็มคือ Wir sind elf Stunden nach Peking geflogen แปลว่าพวกเราใช้เวลาบินไปปักกิ่งทั้งหมด สิบเอ็ด ชั่วโมง ต่อมาค่ะ Verb คำว่า schlafen ผันเป็น geschlafen แปลว่านอน เต็มจะได้ว่า Wir haben im Flugzeug schlecht geschlafen ถัดมาคำว่า ankommen ผันเป็น angekommen ประโยคนี้ก็จะได้ว่า Wir sind morgen um sieben Uhr angekommen พวกเรามาถึงตอน เจ็ดโมงเช้า